สวัสดีครับคอบอลแฟนเพจราคาคุย กลับมาพบกันนะครับหลังเทศกาลปีใหม่นะครับเราเพิ่งมาพบกันนะครับเป็นไงกันบ้างครับปีใหม่หวังว่าคงแกะกล่องของขวัญและก็รับของขวัญกันไปเต็มๆนะครับเช่นเดิมครับเราก็มาให้ทัศนะกัน2คู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้จะเป็นค่ำคืนวันเสาร์ก่อนนะครับเสาร์ที่12มาดูกัน4ทุ่มก่อนเลยจะเป็นเลสเตอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตันนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้จากสถิติที่เขาเคยพบกันมา5นัดเฉพาะในลีกนะครับเป็นเลสเตอร์ชนะ2เสมอ2เซาแธมป์ตันเนี่ยสามารถชนะเลสเตอร์ได้แค่เพียง1ครั้งนะครับแต่ส่วนผลงานในลีกล่าสุดเนี่ยเลสเตอร์ก็ดูดีครับบุกไปชนะเอเวอร์ตันมาได้1-0ส่วนเซาเนี่ยก็ยิ่งว่าผลงานได้ดีเยี่ยมเลยเหมือนกันสามารถบุกไปยันทีมอย่างหัวตารางอย่างเชลซีเนี่ยแบ่งแต้มกันมาได้ด้วยการเสมอไปแบบจืดชืดนะครับ0-0แต่ก็ได้1แต้มมาล้ำค่ากลับมานะครับแต่อย่างไรก็ดี ที่เขามาเจอกันในคู่นี้นะครับที่บ้านของเลสเตอร์เนี่ยผมมองว่าเลสเตอร์เนี่ยน่าจะดีกว่าทุกอย่างนะครับทั้งขุมกำลังทั้งกำลังใจทั้งเสียงเชียร์เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เชียร์แล้วคู่นี้เนี่ย คนไทยเราก็ต้องเชียร์ทีมของคนไทยครับผมว่าอยู่เลสเตอร์ไปดีกว่าด้วยอัตราทดเนี่ย มีประมาณครึ่งเสาไฟฟ้าผมว่าเลสเตอร์สามารถบุกเบียดเอาชนะเซาแธมป์ตันที่อยู่ในโซนท้ายของตารางไปได้นะครับ มาต่อคู่ที่2เลยครับจะเป็นลาลิก้าสเปนนะครับบาเลนเซียเจอกับบายาโดลิดนะครับสถิติที่เขาเคยพบกันมา6ครั้งหลังสุดใน2ทีมนี้เนี่ยต้องบอกว่า บาเลนเซียเนี่ยทำได้ดีกว่าเยอะนะครับชนะ3เสมอ3นะครับบายาโดลิดก็ไม่เคยชนะบาเลนเซียได้เลยเหมือนกันนะครับ ส่วนผลงานในลีกล่าสุดบาเลนเซียก็ไปเยือน ทีมจอมเซอร์ไพรส์อย่างอาราเบสแต่เขาเรียกว่าไปเยือนแล้วเอาชนะไม่ได้นะครับแพ้ไป1-2นะครับส่วนบายาโดลิดเนี่ยก็พ่ายคารังตัวเองให้กับบาเยกาโน่0-1เหมือนกันเขาเรียกว่าผลงานก็ลุ่มๆดอนๆทั้งคู่ก็เลยทำให้ไปอยู่โซนกลางตาราง ทั้ง2ทีมเนี่ยกลางตารางทั้งคู่เหมือนกันนะครับทั้งบาเลนเซียทั้งบายาโดลิดแต่ด้วยชื่อชั้นชื่อเสียงเรียงนามที่บาเลนเซียสะสมมาดีกว่านะครับและเจ้าค้างคาวเนี่ยได้เล่นในถ้ำของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงเชียร์และทีเด็ดทีขาดที่ดูจะมีมากกว่านะครับ และอัตราทดเนี่ยที่เอ็นเอียงมาให้กับทางเจ้าบ้านเนี่ยถึง1เสาไฟฟ้าเลยทีเดียว คุณชายรองก็เลยมองว่าบาเลนเซียยังไงก็ดูดีกว่าสามารถเข็นเอาชนะบายาโดลิดไปได้แต่อาจจะชนะเฉือนๆและอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นยกๆกันไปก็ได้นะครับ แต่ให้ฟันธง2คู่ในคืนวันเสาร์นะครับคุณชายรองมองว่าเฝ้าบ้านทั้งคู่เลยครับทั้งเลสเตอร์และบาเลนเซียจะดีกว่านะครับเฮงๆทุกท่านนะครับ